สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูต๋องทำเอง วันนี้ครูต๋องจะขอนำเสนอวิธีการเติมสารทำความเย็นในกรณีที่เราเปลี่ยนตู้แอร์ครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยครับ เริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์เราก็จะมีถังสารทำความเย็น เครื่องทำสุญญากาศ
พี่หนุ่ม
น้ำมันหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์ ปลั๊กโลสายไฟ และ manifold gauge ครับ
ซ่อมเครื่องเข็นของตัวดำเปื้อนคราบน้ำมัน
ต่อไปนะครับ
สู
เราจะทำสุญญากาศเพื่อ
้ทนทุกอย่าง
ดูดเอาอากาศและความชื้นออกจากระบบปรับอากาศนะครับ วิธีการก็คือนำท่อสีเหลืองนะครับ ต่อเข้ากับ manifold gauge ตรงกลางนะครับ ท่อสีแดงต่อเข้ากับ manifold gauge ด้านสีแดงคือด้านแรงดันสูง ท่อสีน้ำเงินต่อเข้ากับ manifold gauge ด้านแรงดันต่ำนะครับ สีน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นเราจะห้อย manifold gauge ไว้ในจุดที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ นำท่อสีเหลืองต่อเข้ากับเครื่องทำสุญญากาศครับ
ใช้เงินครั้งใด ก็ให้ชีวิตพอเพียง ซ่อมได้ทุกอย่าง
ท่อสีแดงนะครับต่อเข้ากับหัวต่อหรือ copper
ช่วงล่างเครื่องยนต์
นะครับ อาร์ หนึ่งสามซีเอ
หรือว่าคนโดนหนักอก
นะครับ ท่อสีน้ำเงินนะครับ ต่อเข้ากับหัว copper อาร์ หนึ่งสาม ซี เอ ด้านแรงดันต่ำครับ
ซ่อมไฟซ่อมแอร์ซ่อมแตรไม่ดัง หรือใจคนพังก็ยังซ่อมไว้
วิธีการใส่ manifold gauge นะครับ เราก็จะคลายวาล์วปิดด้าน low วาล์วปิดด้าน high นะครับ
รองตัน ให้ซ่อมทั้งวัน
วิธีการใส่นะครับ เราจะกด copper ลงไปแล้วขัน ตัววาล์วกดสอนนะครับลงไปนะครับ
กระบะ รถมอเตอร์ไซค์หรือให้ซ่อมใจ ก็ได้โอเค พี่หนุ่มช่างยนต์ ยอมจนไม่คิดโกงใคร จะมาจากไหน ซ่อมไปด้วยใจซื่อตรง ยอมเสียสละมีสัจจะ
หลังจากนั้นนะครับ
และมั่นคง
เราจะเปิดสวิตช์เครื่องทำสุญญากาศ และเปิด manifold gauge ด้านแรงดันต่ำ
ทุกคันซ่อมสุดฝ
เปิดสุดเลียครับ
มือ
และเปิด Manifold Gauge ด้านแรงดันสูง เราจะใช้เวลานะครับการทำสุญญากาศประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ จะสังเกตได้ว่าเข็มด้านแรงดันต่ำนะครับจะตกลงมาอยู่ที่ สามสิบ นิ้วประหลอดนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปครบ ยี่สิบ นาทีนะครับเราจะทำการปิดเกจทั้งสองด้านนะครับ เพื่อตรวจเช็ครอยรั่วนะครับและดับเครื่องทำสุญญากาศครับ เราจะตรวจรอยรั่ว ห้า นาทีนะครับ การตรวจรอยรั่วนี้ถ้าเข็มตีกลับไปยังเลขศูนย์ที่เดิมนะครับ แสดงว่าระบบรั่วนะครับแต่ถ้าเข็มไม่ตีกลับไปที่เดิมแสดงว่าระบบยังปกติอยู่นะครับ
ว่าระบบไม่รั่วนะครับ เราจะทำ
เมื่อครบ ห้า นาทีแล้วนะครับเข็มไม่ตีกลับแสดงว่าระบบไม่รั่วนะครับเราจะทำการเติมน้ำมันหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์ลงไปครับ
รถเก๋ง กระบะ รถมอเตอร์ไซค์หรือให้ซ่อมใจ ก็ได้โอเค เพียงคุณร้องเรียก
วิธีการเติมนะครับก็ให้เรานั้นถอดสาย manifold gauge ด้าน low จากเกจวัดออกมานะครับแล้วจุ่มไปที่น้ำมันหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์ หลังจากนั้นนะครับเปิดวาล์วด้าน high
เสียสังใด
เปิดวาล์วด้านแรงดันสูงนะครับและเปิดเครื่องทำสุญญากาศ
เราจะไปหาซ่อมให้คุณอย่าง
เมื่อเราเปิดเครื่องทำสุญญากาศนะครับเครื่องทำสุญญากาศจะดูดสารน้ำเย็นจากทางด้าน
หัวใจ
high นะครับแล้วดูดลงไปยังด้าน low เข้าไปที่คอมเพรสเซอร์โดยตรงเลยนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานั้น ยกสาย manifold gauge ด้าน low ขึ้นทิ้งไว้สัก สิบ วินาทีนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการต่อสาย manifold gauge ด้าน low เข้ากับ เกจวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นให้เราเปิด manifold gauge ด้าน low และด้าน high เพื่อทำสุญญากาศต่ออีกประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ
พี่หนุ่มช่างยนต์
ในช่วงระหว่างรอนะครับจะพามาชมแผนกวิชาช่างยนต์นะครับวิทยาลัยการอาชีพชเวดานะครับ หากใครที่ดูอยู่และสนใจนะครับ ส่งบุตรหลานนะครับ หรือที่เป็นลูกศิษย์ศิษย์เก่านะครับ ที่มีลูกหลานโตแล้วนะครับ จบชั้นม สาม นะครับ อยากจะเรียนวิชาชีพช่างยนต์นะครับ ก็สามารถมาเรียนได้ที่วิทยาลัยการอาชีพชัยบาดาลได้เลยนะครับ วิทยาลัยแห่งนี้นะครับ เปิดทำการสอนมาแล้วเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปีนะครับ แผนกวิชาช่างยนต์เป็นแผนกแรกๆนะครับ ที่เปิดทำการจัดการเรียนการสอน เราก็จะเห็นว่าที่แผนกช่างยนต์นั้นมีศูนย์บริการนะครับ ซี ไอ ซี Auto Service นะครับ ซึ่งวันนี้ครูตองเองนะครับ ก็มาใช้บริการ ซี ไอ ซี Auto Service นะครับ ในเรื่องของการเติมสารทำความเย็นนะครับ หากใครที่สนใจนะครับ สามารถส่งบุตรหลานมาเรียนได้นะครับ บรรยากาศการจัดการเรียนการสอนในช่วงนี้นะครับ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งวันนี้เปิดทำการจัดการเรียนการสอน แต่ว่าคุณครูนั้นก็จะสอนแบบออนไลน์จึงไม่เห็น นักเรียนนะครับ เข้ามาเรียนได้นะครับ เนื่องจากสภาวะช่วงนี้ มีปัญหาในเรื่องของโรคระบาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณครูได้ทำการถอดนะครับ ซ่อมจริงนะครับ แล้วก็ทำการสาธิตให้นักเรียนได้ดูนะครับ แล้วก็สอนนักเรียนไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดฝึกต่างๆนะครับ เราก็จะมีฝึกให้กับนักเรียนนะครับ ในเรื่องของระบบเครื่องยนต์นะครับ ระบบสายไฟ นะครับ การต่อวงจรต่างๆ ก็จะมีสอนนักเรียนทั้งหมดนะครับ หากใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ วิทยาลัยการอาชีพชัยบาดาลนะครับ เมื่อทำสุญญากาศครบแล้วนะครับ สิบห้า นาที เราก็จะทำการปิดเกจทั้งสองด้านนะครับ หลังจากนั้นปิดเครื่องทำสุญญากาศ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเติมสารทำความเย็น เราจะถอดสาย manifold gauge ด้านบริการนะครับ สีเหลืองนะครับ ถอดออกจากเครื่องทำสุญญากาศนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำถังสารทำความเย็นมาตั้งแทนครับ
ไม่ยิงทนง รถทุกคันซ่อมสุดฝีมือ
ต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมสารทำความเย็น โดยวิธีการก็คือนำสาย manifold gauge สายกลางนะครับ สายเส้นสีเหลืองต่อเข้ากับถังสารทำความเย็นครับ หลังจากนั้นเปิดวาล์วที่ถังสารทำความเย็น ต่อไปทำการไล่ลมที่สาย manifold gauge สายกลางครับ หนึ่งถึงสอง วินาทีครับ หลังจากนั้นเปิดวาล์ว manifold gauge ด้านแรงดันต่ำ และเปิดวาล์ว manifold gauge ด้านแรงดันสูงครับ ปล่อยให้สารทำความเย็นนั้นไหลเข้าไปจนแรงดันคงที่แล้วนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปอนด์นะครับ ให้เราปิดเกจทั้งด้านแรงดันต่ำและแรงดันสูงไว้นะครับ
ไฟช็อตน็อตหลุด เครื่อง
หลังจากนั้นให้เราสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ เปิดสวิตช์ความเร็วพัดลมให้สูงสุด เปิดสวิตช์ความเย็นให้สูงสุดนะครับ ต่อไปนะครับเราเปิดประตูรถให้ครบทุกบานเลยนะครับ เพื่อให้สารทำความเย็นนั้นสามารถเข้าสู่ระบบได้อย่างเต็มที่ครับ
ก็ได้โอเค เพียงคุณร้องเรียกไอ้หนุ่มช่างยนต์
หลังจากนั้นเราจะเปิดเกจด้านแรงดันต่ำเพียงด้านเดียวนะครับ แรงดันสูงห้ามเปิดนะครับ เนื่องจากว่าจะทำให้สารทำความเย็นนั้นไหลกลับสู่ถัง และทำให้ถังระเบิดเกิดอันตรายกับเราได้นะครับ ต่อไปเราปล่อยสารทำความเย็นเข้าไปในระบบต่อนะครับ ในขณะนี้ติดเครื่องแล้วเร่งรอบเครื่องให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ สารทำความเย็นจะเริ่มเข้าไปเรื่อยๆ ความดันจะอยู่ที่แรงดันต่ำนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ปอนด์ แรงดันสูงนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ นะครับ เมื่อแรงดันแตะถึง สองร้อย แล้วนะครับ ให้เราปิด manifold gauge ด้านแรงดันต่ำทันทีครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเช็คความเย็นเมื่อความเย็นได้ที่แล้วนะครับ ให้เราทำการปิดถังสารทำความเย็นได้เลยนะครับ ปิดหัวสอนวาล์วบริการทั้งคู่นะครับ ต่อไปก็ถอดออกได้เลยครับ เมื่อเราถอดสายเกจออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการปิดจุกวาล์วบริการให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเก็บของทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนำไปเก็บให้เข้าที่ แล้วนำรถไปทดสอบความเย็นครับ ตอนนี้แอร์เย็นสบายเลยนะครับ เย็นกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูนั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ